สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมก็เป็นวันครบกำหนดนะครับรับสกินนาคอสฟรีนะครับผม อ่ามีทั้งหมด สามสี่ สกินเลยนะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่นาคอสนะครับผม ก็มีสกินระดับ Legendary นะครับผมเยอะมากเลยระดับตำนานนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ มีสกินนาคอส My Skin แล้วก็ Dimension Dimension Breaker นะครับผมเออที่เป็นการ์ตูนการ์ตูนนะแล้วก็มีสกินอีกมากมายเนาะอ่าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมีตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก่อนมาดูกันก่อนนะครับผมสกินฟรีชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทำกิจกรรมทางด้านของการลด ลดแต้มลด point นะครับผมอ่าเลือกสกินอะไรกันไปก็เอามาดูกันหน่อยสิพี่เลือกทางด้านของดาซี่นะครับผมขยี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมดาซี่เนาะอ่าก็ได้ใกล้ได้แล้วนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปต้องขอโทษด้วยนะอ่านาคอสที่เราพูดถึงนะวันนี้รับแบบชัวร์ๆเลยรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผมเป็นทางด้านของนี่เลย My Skin Nakroth นะครับผมเป็นกีตาร์คู่เลยนะครับผมก็ถามว่าออกสีสัน แบบสีสันมาก็เออก็พี่ไม่ค่อยชอบสีแบบนี้นะครับผม จะชมพูก็ไม่ชมพูจะเขียวก็ไม่เขียวนะครับนี่แต่สกินตัวนี้นะครับผม โอกาสนะครับหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในแสนนี่แหละเอออันนี้ก็คือว่าได้ฟรีด้วยนะครับผมในกรณีที่ random นะครับผมได้มานะครับไม่ใช่แค่มี Dimension Breaker แค่นาคอสมีทางด้านของ ไวโอเลตด้วยนะครับผมแล้วก็ L'Oreal ก็มีนะครับผมเออมีเยอะแยะมากมายเลยทางหน้าของ Dimension Breaker นะครับผมตอนนี้นะอ่าก็เดี๋ยวมันอยู่อีกกิจกรรมหนึ่งเนาะอ่าเรากลับมาตรงนี้ก่อนเอาแบบได้ชัวร์เลยนะครับผม ก็เป็นทางด้านของสกินนาคอส My Skin ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมก็ได้พรีเซนเตอร์เป็น The Toys นะครับผมเออของมันต้องมีนะครับผมก็ได้สกินนี้มาก็ให้ทุกคนนะครับผม กดเข้าไปตรงหน้าตรงอ่าหลักของมันนะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะเป็นวันนี้วันเดียวนะครับผมก็คือ กดแชร์เพื่อรับสกินนะครับผมก็แชร์นะครับผมแชร์ไปทางหน้าของตัวแอป F สีฟ้าแอปเขียวแอป อ่าทางด้านของ กล้องถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะครับผมผม ก็กดแชร์ไปเรียบร้อยมันจะได้เพชรมาอย่างนี้ก็คือแล้วก็กดกลับไปแล้วเราก็ได้สกินเลยรับเลยแบบฟรีๆตอนนี้นะครับรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผมก็น่าจะได้แค่ วันนี้เท่านั้นนะครับวันนี้วันเดียวนะครับผมเออตัวนี้รับไปเลยนะครับเต็มๆอาจจะได้ยี่สิบแปดด้วยหรือเปล่านะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะไม่แน่ใจเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม เราก็กดรับมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมได้รับแล้วก็จบนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผม ที่พี่บอกว่า Dimension Breaker นะครับผมก็คือตัวนี้เลยเป็นทางด้านของคนดังนะครับผมก็คือ เขาได้ทำการเลือกสกินมาให้เห็นไหม Dimension Breaker นะครับผมอันนี้เป็นการแบบสุ่ม random นะครับผม random ในที่นี้คืออะไร random ก็คือมันจะมีของรางวัลอยู่ก็คือกดเลือกของรางวัลไว้เลยนะครับผมกล่องพี่ทอยเปหนักนะครับผมอะไรเงี้ยพี่ก็เลือก Dimension Breaker นาคอสไปนะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ให้เลือกล่างๆที่มีรางวัลเยอะ คือมันมีโอกาสสองในล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมมี สองพัน สองหมื่นห้าพัน นี่นี่อิวาจิอะไรพวกนี้ครับผมก็คือตัวเนี้ยพวกเนี้ย คือจะมีรางวัลเห็นไหมมีโอกาสสอง สองในแสนหรือสองในล้านล้านล้านเลยก็มาว่าได้นะครับ ก็คือโคตรฟุกก็ถึงจะได้นี่ ทางด้านของใจร้าวนะครับผมก็จะมีทางด้านของยีน่าอ่า skin mage skin อะไรก็ว่าไปสวยๆนะครับผมนี่ ทางด้านของอ่า กิจงายนะครับผมนี่เลย ก็ skin ก็ตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็ดูของรางวัลที่เยอะๆก็อยากได้อันนั้นได้ชัวร์นะอย่างพี่หมูนะครับผม ตัวเนี้ยคือทางด้านของฮีโร่ถาวรนะครับผมก็คือพี่ไม่ได้มีมีหมดแล้วนะครับผมก็เลือก mage ไปเนาะก็มานี่เลยนี่แล้ว skin ตัวนี้ก็ได้ถาวรเลยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืม เข้าไปรับ skin กันนะครับผมวันนี้วันเดียวก็คือเอาชัวร์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่แหละ สองวันนี้แหละน่าจะแค่วันเดียวนะครับผม ก็สุ่มๆดูนะครับผมเผื่อได้เนาะโอเค ทางด้านของ Dimension Breaker นะตัวนั้นก็คือกดเลิกไปก่อนนะเออโชคดีก็ได้นะครับผมตัวนี้นะอ่าส่วน skin My Skin นี่ได้แน่นอนเลยนะครับผมก็ขอเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับมันจะหมดเวลาอีกสิบสามชั่วโมงนะครับผมก็ไปเลือกกันก่อนเลยกับ Dimension Breaker หรือทางด้านของ L'Oreal หรือ Violet นะครับผมก็มีต่างๆมามาย มากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามารับ skin ถาวรกันนะครับ My Skin นะครับผมยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมวันเดียวเท่านั้นครับโอเคบ๊ายบายพี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันถ้าพร้อมนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ